โอ้มาเที่ยวนี้ได้คลิปหลายฮะ สวัสดีครับพ่อพ่อกับผมเลาะทั่วไทยไปทั่วที่คือเก่าเลยพี่น้องเด้อ คือเก่าคือเดิม <coughs> เฮ้ยเข้าไปทางในมีแต่รีสอร์ทน้ำตีนเขาเลาะทะเลพี่น้องเลย ออกมาแล้วออกมาแล้วจากทับแขกนะครับ อันนี้คลองม่วงนะครับ <coughs> แล่นออกไปนี่เจอสามแยกกันซ้ายเนาะพี่น้องอันนี้ กระบี่ เข้าไปก็หาดคลองม่วงพี่น้องเลยสามแยก เรือนรับรองที่ประทับนะครับออกออกทางนี้ก็ได้แล้วไปลัดมองแยกนะพี่น้องเลย แต่มันไก่ผู้ขาที่ออกทางนี้นะ บ่เคยเข้าไปนะครับทางในอันนี้สามแยกนะครับ <coughs> มัสยิดคลองม่วง เอ้ย เริ่มแดดแล้วพี่น้องเลย <coughs> โอ้ยคันคอเลย I love you เลยพี่น้องเลย ว่าวลายให้ไงเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่ว่าวเขาสิว่าเป็นใบเขาเขาบ่ว่าหรอกเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวยูเวเรตนี่ขับซ่าเฮ้อเสียยี่ห้อรถเขาได้นี่ มันขับซ่าเสียพ่อใหญ่แซงก่อนเด้อสัตว์ ผมไปแท่นปูนนะครับในกรุงเทพผมว่าไปเชียงใหม่เหมือนกันโอ้รถอย่างนี้วิ่งถึงเชียงใหม่ แม่นครับเที่ยวนี้ผมไม่ได้ไปเชียงใหม่ผมมากระบี่นะครับ แหมมันเขี้ยวเลยเหมือนนั้น ไม่ลำบากอย่าปากดี บอกได้เลยนะครับ ว่าแพทเอ็มนะครับเอ็มงามวงวาน เอ็นรถผมเก่าแน่คนขับกับมี เป็นสวแน่โอ้โห เที่ยวนี้ยอมรับครับผมไปบ่ฮอดเชียงใหม่เพราะว่าผมลงมากระบี่นะครับ งานเสร็จแล้วนะครับเตรียมตัวกลับชลบุรีได้ เอาวิวมาฝากพี่น้องเอ้ย เขาให้แล่นหกสิบผมแล่นอยู่หกสิบครึ่ง กล้องบ่ค่อยมีหรอกครับแถวนี้มีแต่เลาะไฟแดงนะครับครับตามไส้งาน อันนี้ฮอดวัดนะครับ วัดอยู่ขวามือแบบงามได้วัดเพิ่นพี่น้องเลย วัดนาคาธรรมารามเนาะพี่น้องเนาะ อยู่โค้งโอ้งามของเพิ่นครับ พุทธศาสนา หวังว่าเจ้าอาวาสคือสิบทึกสีกากอบเอาไปเมียนเนาะ ผมเห็นคลิปนึงแล้วออกมาเว้า งามกว่าสีกากอบหลายครับโอ้ท่าน หูว่าจังเซ่แล้วก็ฟาดเรียบเลยพระน้ำคนนี้ใครว่า ว้าอย่ามาเบิ่ง เบิ่งคลิปเราผมหวยเมื่อคืนนี่ แกก็งามอยู่หรอกครับแต่ว่ามีอายุแล้วนะครับประมาณสัก สี่สิบห้าสิบแหละพี่น้องเลย โอ้ยแต่ก่อนกูสวยกว่านี้หลายร้อยเท่าพันเท่าเราวะแม่นความเจ้ผมหมดแยงวะ เอาอย่าไปไล่เรื่องพระเรื่องเจ้า เอาวิวมาฝากนะครับภูเขา ยาวๆไปเด้อพี่น้องเด้อ ดูยาวๆนะครับเอาบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ทางกับงอเป็นตะยานเดี๋ยวได้พี่น้องเลย ผมสิอัดยาวๆเลยเที่ยวนี้ อัดคลิปอัดคลิปบ่ได้อัดแนวอื่นนะครับ นี่แหละผมมาเลี้ยวเข้าซอยนี่แหละพี่น้องทั้งเกี้ยเนี่ย เฮ้ยเข้าไปมีแต่ป่า มันคำสีว่าวเลย บันไดแท้แล่นยาวเข้าไปเลยพี่น้องเลย หาด นพรัตน์พัฒนาไอ้อีหยังเพิ่น หลายอย่างนะครับพี่น้องหลายหาดหลายอย่างแถวนี้หาดแน่นอนครับเพราะว่ามัน เป็นทะเลล้อมรอบนะครับเมืองกระบี่ กระบี่กระบอง ใช้ละซอยเลี้ยวเข้าไปเมื่อกี้ คือ นั่นหลงเลยแล้วพี่น้องเลย จี พี เอส ก็บอกให้เลี้ยวมันซื้อเดอะกู๊ดนะครับ ไอ้ เมื่อกี้ เดินทับแขกไอ้นั่นไงเดินทับแขกไอ้เดินอีหยังวะ ไอ้เลี้ยวมั่วเซ้ย เอ้ยอยากนอนหรอพี่น้องเลยคืนก็นอนเบิดคืนสองรอบอยากนอน กินยาแก้วัดน้ำแหน่ครับง่วง บรรยากาศดีครับพี่น้องเลย สักสิบกว่านาทีน้องพี่น้องเนาะ บ้านหนองทะเลเป็นบ้านตำบลนะครับ โอ้ข้าวโอ้ยอยากขักครับ ภูฟอกภูเขาเนาะพี่น้องเนาะ